สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณ
เอา กระตัดกันได้ไหมผู้ใดก่อนเจ้าก่อนเนาะ
สวัสดีครับคุณสุรพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณกิติศักดิ์ครับ
วันนี้เรามา
ครับผม
เตะบอลในแมตช์กระชากมิตรนะครับของ
อ่ะกระชับกระชับ
อ๋อของอ่าทีมทนายเมืองเลยแล้วก็ทีม The sit เมืองเลยนะฮะ กับจ้วดจ้าด สตูดิโอ เอฟ ซี ส่งในนามหอยทากทีมนะฮะ
จะมา
ลงมาค้าแข้งในวันนี้
เดี๋ยวจะพูดถึงขุนพลจ้วดจ้าดทีม
อ่า
นะก็มีมือประตู จอมเหนียวหนึบที่เหนียวหนึบเพราะไม่อาบน้ำนะครับ
อ่า อ่า
กิตติศักดิ์
เสนาเมืองครับ
นามบุญเหลา
เฮ้ย
นามบุญลาเฮ้
เอ้ยถูกแล้ว
นามบุญหลอกเฮ้ย
ถูกแล้ว
ก็มีพี่เจมส์นะครับส่วนเซนเตอร์ครับ
จะใส่เกือบกับใส่ยากอยู่ครับพี่น้อง
ฟังดิฟังดิ
อ๋อครับ
เซนเตอร์ครับ
เซนเตอร์เป็น
นี่นะครับเซนเตอร์นะครับกองหลังนะครับ ชื่อว่า
เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กป่ะ
บังไอจากมึงที่ย่างไปแต่มึงชิดดาวลงได้ไหม บังไอจากหอยตาทีมนะครับบังละ แล้วแล้วละ
มานี่ก่อนมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ค่าเดิมพันตีเดิมพันบางเขา ก็นักเตะเราอยู่มีบางไอบางเอิร์ธแล้วก็กองหน้า กองหน้าตัวเก่งกองหน้าตัวเก่งนะครับ
กองหน้า กองหน้าหันหากองหน้าทุกคนมากองหน้าเด้อ เบา
มันจีเบิร์ดแห้งเจ็บวะ
เมื่อกี้ไปเจอทีมเลยยูมานะครับ ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันแต่ TikTok น้องๆก็ซ้อมที่เมืองเลยครับพรุ่งนี้ เขาจะเตะ กับจังหวัดไหนวะศรีสะเกษบอกว่า บ่ายสามนะครับ เราก็จะเป็นกำลังใจให้เพราะว่าจ้วดจ้าดเราเป็นสปอนเซอร์หลัก ตลอดฤดูกาลนะครับ ของทีม เลยยูไนเต็ดนะครับ
ช่วงหน้าอยู่เช็คช่วง หน้านี่ได้พันกว่าเทียบวันนี้
พันขา
เออ พอไป เออ
เขาเจ้าลงแล้ว
เร็วเกินไป
ปากมึงปากกูเด้อ
คุย
หมดเวลาแล้วทุกคนอุปสติ เย้จ้วจ้าได้เท่าไหร่นะคะ สี่ศูนย์จ้วจ้าได้สี่นะคะ พี่ๆทีมทนายได้ศูนย์นะคะ ทุกคน นี่พี่ๆเข้ามาพักแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาระราชกันนะคะ ต่อไปทีมไหนกับทีมไหนคะ
ทีมเดอะซิตเลยกับจ้วดจ้าดครับเพราะว่าจ้วดจ้าดชนะเมื่อกี้ก็ต้องได้เจอกับเดอะซิต
เอาจ้วจ้าจ้วจ้าไม่ได้พักบ่ค่ะจ้วจ้าเตะมาจนเมื่อยอ๋อ อันนี้นี่นี่น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
ไม่พูดอะไรมากครับเหนื่อย
เอิร์ธเอากำลังใจไหมมีสาวๆส่งมาข้างๆว่าเอากำลังใจไหม
เหนื่อยครับ นะครับก็หลังจากที่เตะไปกับทีมทนายเมื่อกี้นะครับ โอ้ อย่าบอกอย่าบอกครับเมื่อยครับ
นี่นี่นี่ต้องถามทนายเต้นะคะ ทนายประจำจุด
นี่ครับเมื่อกี้ชนกันอยู่ครับ
ให้กับใครครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับ
รู้สึกยังไงที่ได้ศูนย์คะ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าสบายสบายครับผม
โอ้สบาย
ครับเพราะว่าเราต้องอ่อยให้ก่อนครับ
อ๋อนี่กำลังใจมาแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเราจะอ่อยให้กับ น้องเอิร์ธหำเลี่ยมไปก่อนครับผม
อ๋
เนี่ย
ใช่
อ
ใช่
เพราะว่า
พี่ทนายก็ได้ศูนย์นะคะ
เดี๋ยวผมผมยังไม่เอาจริงครับยังไม่เอาจริง
ครับผม
เดี๋ยวรอดูแมตช์ต่อไปครับ
เดี๋ยวรอล้างตาครับผมเดี๋ยวขอไปซื้อยาล้างตาแป๊บนึงครับผม
เมื่อกี้เขาออยครับ
พี่พี่เนมได้เตะเข้าสักลูกไหมคะ
สองลูกหรือสามลูกนี่แหละครับแล้วก็เหมือนสัตว์ลูกนึง
อา
ใช่ครับโอ้ย
เลิศนะคะทุกคน
สมัยตะกี้
เอา
สมัยตะกี้เฮ็ดหยังขันบ่แม่นเตะตะกร้อ นั่นแหละครับ เตะบอล
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็พักครึ่งที่สองนะครับเพราะว่าแมตช์แรกเราก็ชนะทีมพี่ทนายอัยการไปนะครับ แมตช์นี้ก็ชนะเดอะซิตไปนะครับ ไม่บอกสกอร์ครับ ตอนนี้ก็ให้ทีมที่ ได้พักนะครับก็คือทีมจ้วดจ้าดพักให้ทีมเดอะซิตเตะกับทีมทนาย แต่ทางนี้จะเป็นลมแล้วครับ ขนาดไปเดินในสนามด้วยนี่ จะเป็นลมครับ ตอนนี้เรามาดูที่ข้างสนามครับตอนนี้ก็จะเห็นทีม เดอะซิตกับทีมทนายกำลังเตะครับ ตอนนี้ ฝ่ายได้เล่นบอลก็คือทีม ศาลจังหวัดเลยตอนนี้ เขี่ยบอลแล้วฮะ เขี่ยบอลแล้วตอนนี้บอลคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ที่กลางสนามเข้าไปแล้วครับ อ๋อยัง
นี้มีเกมนะครับก่อน อีกเป็นมันเป็นเกมส่งท้าย VLOG ซื้อครับเบาๆชิวๆจะเราจะแบ่งเป็นสองทีมหมายถึงหอยทากแล้วนี่แหละครับแบ่งหอยทากออกเป็นสองทีม เขาสีเท้าโอมเฮ้ยคือกีนี่แหละครับแบ่งออกเป็นสองทีมนะครับมาเล่นปั้นจิงหรีดแล้วก็ยิงจุดโทษแข่งบักบังแซกครับมันขี่คุยครับบังแซกกับบักแกงไอเจมถ้าผู้ใดแพ้เขาสีไฮแลนด์หนึ่งกิโลครับเขาสีขี่รถไปกติกาก็คือให้มุน อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษหูอื้อไปแล้วตอนนี้ <laughs> กติกาเฮ้ กติเป็ดเฮ้ยกติไก่เฮ้กติกูเฮ้กติกาเฮ้
ถูกแล้ว
กติกาเฮ้กติกามีว่าถ้าแบ่งออกเป็นสองทีมก่อน แล้วก็ปั่นจิ้งหรีดแล้วก็แข่งยิงจุดโทษทีมไหนแพ้ก็คือ ให้วิ่ง หนึ่งกิโลเมตร วิ่งหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็จะ แล้วเจอกัน
เสร็จแล้ว
นะครับตอนนี้พวกเราก็ เตะกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ทีมจ้วดจ้าดได้ทีมหอยทากในนามจ้วดจ้าดนะครับก็เก็บชัยชนะได้ทั้งทุกทีม กี่แมตช์วะหกแมตช์สี่แมตช์ทั้งสี่แมตช์นะฮะก่อนมานามา
มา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 
โอ้โหคือ
เขาสี่เอ็งไหนเอ็งไหนเนี่ย
ว่าแต่กำลังกูได้สู
ตาแปะ
โอ้หน่อยโอ้หน่อยละ
อย่างเมื่อ
งมไงงมไง
โอตาแปะนี่โอตาแปะ
เนี่ยโอตาแปะ
บ้านเขาเอ้ยโอตาแปะ
บ้านเจ้าเอิญยัง
โอ้หน่อย
บ้านมึงเอิญยัง
โอตาแปะ
โอมเปะ โอมเปะโอมเปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอตาแปะ
โอ้น้อยออก
โอลาตาแปะ
เอาขาวอ้าวไอสัตว์
นี่ไง
เอาไว้ไว้
โอ้ยลาตาแปะ
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยลาตาแปะ
การของเขานะครับเขาเหี่ยไอ้นาวเป็นมือประตูนะครับนี่ครับมือประตู เขาเตะ เขาจะแบบว่า พูดไทยเนาะ เขาล็อกไว้แล้วว่าทีมนั้น ต้องแพ้ เฮ้ย
จังไหนเขา
พี่
จังไหนเขาก็บ่ได้แล่นหรอวะ
คันผมแพ้นี่ผมเล่นกับออฟฟิศเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยนะ เออเรียนกลับออฟฟิศเลยเอานะโอเคนะโอ้เรียน
ว้าว
โอเคครับ ตอนนี้ตอนนี้เขายันนะครับตอนนี้เขายันเขาแล้วอย่าไปยันครับ
ทีมมันนี่มันใจแห้งนะครับมันมั่นใจแห้งว่ามันสิชนะเฮา เพราะฉะนั้น เฮาสิพลิก ชนะเกมที่สาม เฮาอยู่เตะพุทธสามเทีย
ไม่เราจะเราจะเตะสองในสาม
กับสองในสาม หมายถึงว่า คันที่เฮาชนะหนึ่งกระนับกับที่เฮาชนะสองกระนับก็ชนะไปเลยแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเฮาสิออยมันเลยกันที่ว่าพอมันมั่นใจแห้งเฮาสิเฮ็ดให้มันชนะเกมหนึ่งแล้วเกมสองเฮาชนะ เกมสามเฮาสิชนะ มั่นใจแห้ง
ที่แรก เราล็อกกันไว้นะว่าเราจะแพ้นะครับแต่ว่าด้วยเรามันใช่บักบังแซกนะครับ เราก็เลยจะเอาจริงนะครับเราจะทำให้มันแพ้นะครับ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มึงเบิ่งมันแต่งตัวกูว่ามันนั่นกรรมการห้าห้ากูเนี่ย
เตะยิงก่อนนะ
ตาผีป่าอยู่นี่นี่แม่นเลย
เอาเอากัน
กลัวมันนักเก็นกลัวมันกรรมการเปตอง
ยันยิงเยาปากกระเป๋ายิงชุบ ครับ
เตะก่อนเฮา
เออไป หนึ่ง สองสาม สาม
รับรองว่าพี่คนนี้
รู้สึกบ่บ่บ่รู้สึกว่า
ไว้ใจได้
พร้อมฟังกู
รู้สึกว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบ
ฟังกูนะ
ทะแม่งทะแม่งจั่งใดนี่ล่ะบ่รู้
พวกมึงไปท่าเตรียม
คือจั่งทีมเราสิแพ้นี่บ่คือจั่งเราล็อกไว้นะ
ไป หนึ่ง
ตอนนั้นเราล็อกไว้เดะ
สอง
แล้วตอนนี้ก็เอาจริงแล้วครับ
ล็อก บัดนี้เขา
สาม
บ่เฮ็ดตามล็อกครับ
สี่ ห้า
ว่าแล้วครับ
สอง
เป็นความจริงครับ ขี้โกงครับขี้โกง
สาม สี่ ห้า
นับเองพร้อมมาเลยยิงแหงดิยิงแหงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งหลักก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ลุยเป็ด ลุยลุยลุยซาเลนลุยซาเลน
ยิงแหงยิงแหงหลังกิน
เฮ้ย
ชนะแล้วชนะชนะ โอ้โหเสียเสียเปรียบเลยดิ
บอกมานะแม่บอกมานะแม่
ฮะตากล้องอยู่นี่ละ
ใครเนี่ย
เอาเตะถือไฟวันนั้นได้ห้าร้อย
กันด่างดีๆด้วยกันด่างกันดีๆด้วยกันด่าง
เสียมันคักๆเตะสุดแห้งสุดที่สุดมึงดากโบกแท้ เอ็นเด้าลุดแท้ ดูเลยครับเลือกตูดได้เลย
อินเสิร์ตตูดได้ป่ะครับ
เดี๋ยวมาเจ๊ พร้อมนะ เดี๋ยว สอง
เราก็เกมแล้วก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ผู้
ชนะ
คนยังไม่จบครับคนยังไม่จบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงนี่บ้านหนองกุ๊กแก้วจริงๆนะ
บ้านนี่เป็นที่ทุกคนมึงอ่ะ
ก็ ผู้ชนะก็ได้นั่งรถตู้ครับแล้วก็ผู้แพ้ก็ได้แล่นประมาณ
แล่นหนึ่งกิโล
เบื้องหน้าคนกี่แพ้บ้าง ผู้ให้นะกี่
คุยคุยครับ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
วันนี้แพ้พรุ่งนี้ฉันก็แพ้เหมือนเดิมเพราะฉันไม่สู้เขาหรอก
พูดทำสมแบ่เลย
เฮ้ เฮ้ โอเคเดี๋ยวเข้าไป
ไม่โอเคผมไม่โอเค
มื้อนี้กับปิดคลิปซ้ำนี่แหละ
บอกผมโอเค
กูโอเคแล้ว
ผมโอเค
พอแล้ว ครับมื้อนี้ก็ เอาไว้พบพบพงพบกันที่คลิปนงคลิปหน้าแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนงคลิปนี้ขอลงขอลาไปก่อนสวัสดีบงสวัสดีครับ
มั่วไอ้นี่
ไป
สีวงสีเบายัง จะกูได้พาวงพาวง
ไป
ก็ไปมาล้ำจำยามาลองมาแรงมา
เก็บ ตามกติกาคนแพ้ก็ต้องแบบนี้แหละ
ไปไป
ผู้แพ้วะแพ้ครับแพ้วะ
แพ้ครับ
แพ้ไผแพ้เจ้าเออดีแพ้อย่างนี้ครับแพ้
ไปนั่งลงท่าเตรียม
ไปปากก้อยไป
ท่าเตรียมท่าเตรียม
ทางพี่
ติดตลกแล้วเราเนี่ย
ไป ไปไป เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงเร็ว
เร็วถ่ายเด้อมา
เร็วเร็วเร็ว
ที่เหลือสักว่าเนี้ยของป่าเขาถิ่นครับไป ไปห้องต้องสนใจเสียงนกเสียงกา
เอาดีโอเคไปเอากลับไป
ไปเอากลับกลับขึ้นไป
ไปเอา
ไปขึ้น
ไปที่ล่ะไปที่ล่ะ ไปแม่
เอาซ้ำนี่
เอา
แล้วซ้ำเนี่ย
เออ
โอ้ยนี่บ่จริงก็บ่จริงซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ครับซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ขอซ้ำนี่ล่ะครับครับขึ้นรถแล้วครับ